วัสดีค่ะทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องความสุขทาโร่โดยแม่หมอความสุขหัวโตแม่หมอหัวโตนั่นเองนะคะแม่หมอที่มีพลังงานออร่าพลังงาน energy บวกบวกบวกให้กับทุกคนทุกช่วงเวลาในร้ายมีดีในดีมีร้ายหรือว่าในดีมีดีนั่นเองนะคะโปรดจงใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังขอบคุณคนที่ติดตามใหม่ติดตามเก่าน้อมรับยินดีรับได้รับกดไลค์กดแชร์นะคะขอบคุณคนที่ไม่ข้ามโฆษณาแต่ถ้าข้ามไม่เป็นไรเลยนะคะขอบคุณคนที่ให้ Super Thanks แม่หมอด้วยนะคะแต่ให้ไม่เป็นไม่เป็นไรค่ะทุกคนค่ะมาค่ะวันนี้นะคะเราทำนะคะเกี่ยวกับลัคนาราศีเพราะว่าดาวราหูจะเคลื่อนย้ายจากราศีมังกรเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ห้าเดือนห้าหลังจากที่ดาวราหูสถิตที่ราศีมังกรมาเป็นเวลาหนึ่งปีกว่านะคะเมื่อมีราหูมีการเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ราศีกุมราศีกุมเป็นราศีแห่งดาวธาตุลมนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะนี่คือนักษัตริย์ของ คนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภนั่นเองนะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เกิดราศีพฤษภหรือคนที่เกิดลัคนาสถิตอยู่ที่พฤษภนั่นเองเราบอกเลยการเปลี่ยนผ่านครั้งนี้จะเป็นการเปลี่ยนผ่านที่ดีของคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภนั่นเองนะคะขออนุญาตครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาทุกพระองค์นะคะที่มาทับในที่นี้นะคะมาช่วยกันเปิดนะคะช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนผ่านหลังจากนะคะดาวราหูย้ายเข้าสู่นะคะย้ายเข้าสู่ราศีกุมนะคะจะเกิดอะไรขึ้นกับคนที่เกิดนะคะลัคนาราศีพฤษภคะนะคะดาวละต่างๆกำลังเรียงร้อยย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภทั้งเจ็ดดวงและเป็นดาวใหญ่ดาวตีเทพทั้งสามดวงกำลังย้ายเข้านะคะราศีพฤษภนั่นเองช่วงเวลานี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะแสงตะวันแห่งวันใหม่โอกาสใหม่ๆนะคะ Two of Cups ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเจอแสงตะวันแห่งวันใหม่ความสุขครั้งใหม่ความเจริญรุ่งเรืองนี่คือสิบ สิบสองปีสิบสองปีคุณรอโอกาสนี้มานานสิบสองปีความเจริญรุ่งเรืองมาถึงคุณแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินธุรกิจอะไร ความสุขนี่คืออะไรคะ Eight of นะคะ Eight of Wands แล้วก็ Two of Cups ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ตามสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภความเจริญรุ่งเรืองรุ่งโรจน์นะคะมั่งคั่งร่ำรวยในรอบสิบสองปีจะบังเกิดขึ้นกับคุณณช่วงเวลานี้นั่นเองนะคะให้คุณเตรียมรับความผิด ความรุ่งโรจน์เกิดขึ้นแน่นอนค่ะความเจริญรุ่งเรืองนี่คือท้องฟ้าวันใหม่ของคุณนั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดพฤษภนั่นเองนะคะนับจากนี้ตลอดเวลาหนึ่งปีเต็มคุณเตรียมรับความสุขได้เลยค่ะนะคะและที่สำคัญคนพฤษภนะคะ พฤหัสจะย้ายออกนะคะในราศีพฤษภเข้าสู่ราศีมิถุนนั่นเองนะคะ ทุกคนค่ะมาค่ะนะคะ สิ่งดีๆ โคตรโชคดีคนพฤษภเราบอกเลยว่าโชคดีทั้งปีนั่นเองค่ะมาค่ะณช่วงเวลานี้เมื่อ นะคะดาวต่างๆมีการเคลื่อนย้ายยิ่งดาวราหูเคลื่อนย้ายนะคะเข้าสู่ราศีกุมจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณณช่วงเวลานี้คะ ทุกคน Knight of Wands นะคะปัญหาของคุณเรื่องการงานถ้าคุณจะเปลี่ยนงานใหม่คุณเปลี่ยนได้เลยค่ะเพราะการงานใหม่จะนำพาให้คุณมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองถ้าคุณคิดวิเคราะห์แล้วงานนี้มันถึงเวลาแห่งการจุดเปลี่ยนคุณอยู่ในมุมอับมานานแล้วเพราะฉะนั้นความรุ่งโรจน์ในรอบสิบสองปีของคุณถ้าคุณได้เจอคลิปนี้สำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภความเจริญรุ่งเรืองมาสู่คุณแล้วนั่นเองนะคะคนที่มีลัคนาเป็นแดนเกิดในพฤษภเตรียมตัวได้รับความสุขต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเล็งเป้าหมายสิคะนี่คืออะไรคะความลังเลความไม่แน่ใจ นะคะเล็งเป้าหมายให้แม่นแม้ตาคุณจะถูกปิดก็ตามนะคะก้าวไปสู่เป้าหมายถ้าตอนนี้คุณรู้สึกว่านะคะคุณรู้สึกอึดอัดขัดเอ่อปรึกษาใครไม่ได้มองหาทางไหนคุณไม่มีความมั่นใจในตัวเองนับจากนี้เมื่อดาวราหูเคลื่อนย้ายสู่ราศีกุมและนะคะชีวิตคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีนั่นเองนะคะทุกคนนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีนะคะพฤษภนั่นเองนะคะนะคะช่วงนี้มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ให้เตรียมตัวไว้ว่าหนึ่งปีตลอดเวลาหนึ่งปีนี้ความสุขจะมาหาคุณล้านเปอร์เซ็นต์ค่ะต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะมันกำลังจะจบลงพายุทอร์นาโดในชีวิตคุณการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในรอบสิบสองปีดวงดาวในชีวิตของคุณกำลังเข้าสู่โอ้โห คนพฤษภดวงดาวในชีวิตคุณกำลังนี่คือเห็นคุณเห็นอะไรไหมคะนี่คือในรอบสิบสองปีมันจะมาเร็วมากและคุณเตรียมตั้งรับไว้ให้ดีเลยค่ะสำหรับคนที่เกิดราศีหรือลัคนาพฤษภความสุขครั้งยิ่งใหญ่ในรอบสิบสองปีคุณรอมานานแล้วใช่ไหมคะนี่แหละค่ะนะคะ The Death ความสุขการเปลี่ยนผ่านที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตคุณให้คุณตั้งรับไว้ให้ดีนะคะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงการงานของคุณจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองเข้ามาต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะนะคะดีที่สุดดีที่สุดในรอบสิบสองปีสำหรับคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภชื่อเสียงของคุณนี่คือเดอะซันความสำเร็จชื่อเสียงของคุณจะดังกังวานตลอดทั้งปีประสบความสำเร็จในธุรกิจการงานแบบนะคะแบบถล่มทลายนะคะนี่คือคนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภเดอะซันความสุขความสำเร็จครั้งใหญ่ช่วงนี้นะคะถ้าคุณได้เข้ามาดู นะคะ แล้วคุณหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลสร้างฐานบุญไม่ว่าคุณนับถือศาสนาไหน ศาสนาอะไรนะคะ อย่าลืมไปตีฆ้องนะคะ ตีฆ้องตีระฆังนะคะ แล้วชีวิตคุณจะดังกังวานยิ่งกว่าระฆังวัดพระแก้วอีกค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 นับจากนี้ชีวิตของคุณครอบครัวของคุณช่วงเวลาเปลี่ยนผ่านคุณรอมาเนิ่นนานแล้ว ขอแสดงความยินดีและยินดีอย่างเต็มใจโคตรดีบรมโคตรดี นี่คือจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์มันถึงเวลาดวงดาวของคุณมีการเปลี่ยน คุณอยู่ในมุมอับมานานแล้วนั่นเองนะคะ นะคะ นี่คือดาวราหูมาส่งผลให้คุณได้มีแต่ความเจริญรุ่งเรืองพัดผ่านนะคะ ลมพายุในชีวิตคุณ และนี่คือครอบครัวของคุณกำลังจะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เพราะมันขึ้น Two of Cups และก็เสริมเสริมส่งซึ่งกันและกัน ราหูเข้าสู่ธาตุน้ำ ราหูเข้าสู่ราศีกุมนั่นเองนะคะทุกคน นี่คือความสำเร็จสิ่งที่คุณจะได้รับนั่นเองนะคะ ช่วงเวลาแห่งนี้มันกำลังจะเปลี่ยนผ่านหลังจากดาวราหูย้ายชีวิตคุณจะเจิดจรัสจนคุณไม่คิดว่าถ้าคุณอยากจะออกจากงาน คุณก็จะได้ออกจากงาน ไม่ต้องลังเล ไม่ต้องสงสัย ชีวิตคุณมันจะถูกปลดล็อกแบบน่าอัศจรรย์นั่นเองต่อค่ะ The Magician ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณเหมือนผีเสื้อที่เพิ่งออกมาจากหนอนดักแด้ คุณคือผีเสื้อหลายๆผีเสื้อที่กำลังหลุดออกมาจากหนอนดักแด้ เป็นผีเสื้อที่เริงระบำที่เริงร่า คุณจะได้รับอิสระทุกสิ่งทุกอย่าง คุณมีความสามารถที่หลากหลาย และที่สำคัญ คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยนำทางคุณอยู่เสมอ นั่นเองค่ะ นี่คือถ้าคุณแขวนอะไรแขวนพระอะไร นั่นแหละค่ะ หรือว่าคุณนับถือศาสนาอะไรก็ตามแต่ ช่วงชีวิตของคุณมันมีแต่ดีกับดี โปรดตักตวงความสุขแล้วก็อย่าใช้ชีวิตแบบประมาท เราพูดได้แค่นี้ เพราะดวงคุณดีมากเท่านั้นเองค่ะ เมื่อดวงดีมากก็อย่าใช้ชีวิตแบบประมาทเท่านั้นนะคะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ชีวิตโคตรดีในรอบ สิบสอง ปีมันถึงวาระของคุณแล้ว นี่คืออะไรคะ นี่คือ The World โลกใบใหม่ของคุณ คุณจะได้ติดต่อประสานงานกับคนนะคะ ต่างแดน หรือว่านะคะ คุณจะได้ทำงานกับคนชาวต่างชาตินั่นเองนะคะ อุปสรรคปัญหาแทบจะไม่มีเลยที่เราบอกว่าให้ระวัดระวังนะคะ เมื่อดวงคุณโคตรดีแบบนี้ มันก็จะต้องมีอะไรที่ไม่ดีเข้ามาแน่นอน เพราะฉะนั้นให้ระวังเติมเต็มความสุข เข้าให้เต็มที่แล้วก็ต้องมีการระมัดระวังด้วยนั่นเองนะคะ นี่คือ The World การงานธุรกิจอะไรก็จะประสบความสำเร็จ หยิบจับอะไรก็มีแต่ชื่อเสียงที่โด่งดังเข้ามาในชีวิตคุณสำหรับนะคะ คนที่เกิดลัคนาราศีพฤษภคุณรอโอกาสนี้มานานแล้วใช่ไหมคะ ต่อค่ะ ทุกคน โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณความรุ่งโรจน์ชัชวาลโอ้ทุกคน เปิด เปิดแค่นี้ได้ไหม เปิดแค่นี้ สำหรับคนเกิดพฤษภ นะคะ ลัคนาราศีพฤษภ The Sun The World The Star ชีวิตใหม่ๆ ชื่อเสียงเงินทองหลั่งไหลเข้ามาในปีนี้เต็มๆ เป็นปีของคุณ ความรุ่งโรจน์การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในรอบ สิบสอง ปีนะคะ นี่คือสิ่งที่คุณจะได้รับ แต่ถ้าคุณได้รับแล้ว ชีวิตใหม่ธุรกิจงานใหม่ คุณจะได้จับธุรกิจงานใหม่ๆ นี่คืออะไรคะ The Star ธุรกิจงานใหม่ๆของคุณจะประสบความสำเร็จ มันถึงเวลาที่ฐานบุญของคุณจะบังเกิดแล้ว คุณรอคอยโอกาสนี้มาเนิ่นนานแล้วใช่ไหมคะสำหรับคนที่เกิดพฤษภนะคะ นี่คือความสุขครั้งใหญ่ number one นะคะ เป็นปีแห่งปีคุณแล้วค่ะนะคะพฤหัสย้ายออก ย้ายออกจาก ลัคนาราศีจากนะคะ เดือนของคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน โอ้ my god ขอบคุณค่ะ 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 เราสับไพ่แล้วนะคะ ทุกคน ทุกคนเราสับไพ่แล้วนะคะ นับจากนี้ยิ่งนะคะ ดาวราหูย้ายเข้ามาสถิตในราศีกุมในเดือนเกิดของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะพฤษภคุณเตรียมตัวได้รับแรงกระแทกอย่างยิ่งยวด แรงกระแทกแห่งความสุข แรงกระแทกจากพายุ แรงกระแทกจากราหูจะนำพาให้คุณชีวิตเหมือนนะคะ เหมือนที่คุณเป็นยาจกแล้วคุณกลายเป็นมหาเศรษฐีในทันทีทันใดแบบนี้ค่ะ เปรียบเทียบแบบนี้เลย นั่นเองนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีพฤษภและลัคนาราศีพฤษภดูได้ทั้งสองแบบ แต่ถ้าจะให้แม่นนะคะ แต่ถ้าอยากจะให้แม่นให้อิงที่ลัคนาราศี เพราะลัคนาราศีจะเป็นเวลาตกฟากของทุกคนนั่นเองนะคะทุกคนต่อค่ะ แล้วอย่างไรคะ แต่ถ้าเป็นเราเราจะดูทั้งสองราศีนะ อย่างเราเกิดราศีมิถุนแต่ลัคนาราศีสิงห์เราก็จะอ้างทั้งสองอันนั่นเองนะคะ เพราะดวงเรามันผูกทั้งสองอันนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ขอบคุณค่ะ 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 โชคลาภหลั่งไหลเข้ามาตลอดหลังจากราหูย้ายนะคะ เข้าสู่กลุ่มนะคะ และโชคลาภคุณจะมีโชคลาภเข้ามาสู่ตลอด คุณช่วงนี้คุณเตรียมตัวรับพลังงานดีๆได้เลยค่ะสำหรับคนที่เกิดพฤษภชีวิตชีวิตชีวาคุณสว่างสว่างใช่ไหมสว่างไสวดังเช่นพระอาทิตย์และนี่คือดอกทานตะวันโชคลาภฟุกฟุกก็มาหาคุณเงินทองหลั่งไหลเข้ามาแบบถล่มทลายถ้าได้ดีแล้วอย่าลืมแม่หมอนะคะคนที่เกิดราศีพฤษภหรือลัคนาพฤษภนั่นเอง โอ้ยโคตรอิจฉาคนเกิดพฤษภเลยนะคะนี่คือนี่แหละเขาเรียกว่าจังหวะชีวิตเย็นให้พอรอให้เป็น ทำไมต้องอ้างอิงลัคนาเดือนเกิดกราฟชีวิตเกิดเพราะอย่างนี้แหละค่ะดวงชะตาของคนเราไม่เหมือนกันแม้ว่านะคะไพ่จะบอกว่ามีดีนะคะแต่มันก็ต้องเสริมด้วยลัคนาราศีนั่นเองค่ะต่อค่ะสำหรับคนที่เกิดพฤษภนั่นเองนะคะ ทุกคนถ้าเจอปัญหาเรื่องอะไรนะคะคุณ balance ชีวิตตัวเองได้นี่คือความสุขความสุขนะคะคุณจะอยู่ที่ไหนคะคุณก็ balance ชีวิตตัวเองการ balance ชีวิตตัวเองนั่นเองนะคะ Hanged Man คุณเข้าใจตัวเองเข้าใจอย่างแท้จริงการ balance มีความสุขในทุกสถานที่เห็นไหมคะการ balance ชีวิตตัวเองนี่คือนะคะการเปลี่ยนแปลงครั้งใหม่และนะคะคุณได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างในชีวิตคุณนะคะว่าคุณเจอเหตุการณ์อะไรมาณช่วงเวลาที่ผ่านมานับจากนี้ชีวิตคุณ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณเป็นผู้ชายนะคะนับจากนี้คุณได้เรียนรู้ประสบการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างมันได้สอนคุณให้กล้าแกร่งให้เข้มแข็งมากกว่าไหนคุณได้ปีนสู่ยอดเขาเอเวอเรสต์สู่เทือกเขาอันยิ่งใหญ่ ชัยชนะของคุณคุณคือผู้ชนะนะคะคุณคือผู้ชนะในปีหกแปดเราบอกเลยคนเกิดราศีพฤษภและลัคนาพฤษภนะคะนี่คือความสำเร็จของคุณคุณคือพญานะคะพญาเหยี่ยวนั่นเองนะคะคุณจะไม่มองแค่ใกล้ๆคุณจะมองอีกห้าปีสิบปีอนาคตของคุณเมื่อดวงคุณเปิดแบบนี้ให้คุณมองอนาคตที่เป้าหมายอีกห้าปีสิบปีข้างหน้านั่นเองนะคะต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะถ้าคุณถ้าคุณปรารถนาจะมีความรักความรัก Lucky in Love and Lucky in Game ถ้าใครเป็นคนโสดเราบอกเลยว่าคุณจะเจอคู่แท้ของคุณ Lucky in Love and Lucky in Game โคตรรวยโคตรมีความสุขถ้าใครเกิดราศีพฤษภเราขอแสดงความยินดีกับคุณทุกคนด้วยนะคะดวงของคุณเปิดมากๆความรุ่งโรจน์มาถึงชีวิตคุณแล้วนั่นเองนะคะทุกคนแป๊บนึงนะคะแม่หมอขยับโอเคนะคะมาถึงชีวิตคุณแล้วนั่นเองนะคะทุกคนค่ะนะคะนี่คือ The Lover นั่นเองนะคะความรักของคุณก็บังเกิดขึ้นการเงินการงานธุรกิจนะคะ โอ้ my god ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะนะคะ ยังไงคุณก็ได้แต่งงาน ยังไงคุณก็ได้เจอคู่ soulmate แต่ถ้าคุณได้แต่งงานแล้วเรียบร้อยแล้วนะคะ มีคู่ชีวิตอยู่แล้ว ครอบครัวของคุณได้ผ่านเรื่องเลวร้าย พายุที่โหมกระหน่ำในชีวิตคุณได้หลุดพ้นออกไปเรียบร้อยแล้ว นับจากนี้ความสุขในชีวิตของคุณ ปีนี้จะปีลูกคุณที่กำลังจะเกิดมา baby ถ้าคุณมี baby ก็เป็นอภิชาตบุตรนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ ดวงชะตาของคุณเป็นถึงมหาราณี ดวงชะตาของคุณเป็นถึงราราเอ้ย เป็นถึงเทวีโชคนั่นเองนะคะ ถ้าเป็นผู้หญิงนะนะคะ ดวงชะตาของคุณมันบังเกิดแล้วนั่นเองนะคะ อุปสรรคขวากหนามพายุแห่งชีวิตของคุณได้หลุดพ้นออกไปเรียบร้อยแล้ว นับตั้งแต่ที่ดาวราหูย้ายออกไปจาก ดาวราหูย้ายเข้าสู่ราศีกุมและนะคะ ดาวพฤหัสย้ายออกจากนะคะ ลัคนาราศีคุณนั่นเองค่ะ ต่อค่ะ ทุกคน ขอบคุณค่ะ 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 ถ้าคุณเป็นคุณแม่ คุณยังไงคุณก็ได้เป็นคุณแม่ เพราะอันนี้ ดี เอ็ม เพจ และก็นะคะ Queen of Cup Queen of Cup คุณจะมีความสุขแบบเหลือล้นจนใครอิจฉาถ้าคุณไม่อยากมีแฟน คุณจะได้รับอิสระ แต่ถ้าเป็นผู้ชาย บารมีของคุณบังเกิด คุณจะได้แต่งงานกับผู้หญิงที่โอ้โห สร้างคุณเป็นคนเครียดอยู่แล้ว คนราศีพฤษภเป็นคนที่จริงจังกับชีวิต แต่เมื่อมีการเปลี่ยนผ่าน คุณจะเจอผู้หญิงที่โอ้โห พร้อมเป็นแม่ของลูก นี่คือคือบุญภาวาสนาส่ง แต่งงานกันแล้ว มีลูกเลยค่ะ เราบอกเลยว่าแต่งงานกันแล้ว มีลูกเลยและการงานของคุณผู้หญิงนะ Lucky Love and Lucky in Game งานของคุณจะมีแต่ความมั่นคงความอุดมสมบูรณ์คุณผู้ชายก็เหมือนกันนะคะ คุณได้เจอคู่ soulmate นะคะ นี่คือสิ่งดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับคนที่เกิด คนที่เกิดราศีพฤษภและลัคนาราศีพฤษภในรอบ สิบสอง ปี เตรียมตัวรับโชคลาภเงินทองความมั่งคั่งร่ำรวยที่พลิกชีวิตคุณจากหน้ามือเป็นหลังมือนั่นเองวันนี้แม่หมอไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ